ของเด็กเล่นที่เราจะพูดถึงต่อไปนี้นะคะ เชื่อว่าผู้ใหญ่หลายคนรวมทั้งเราสองคนด้วยจะต้องอิจฉาเด็กแน่นอนค่ะ
แต่จริงๆว่ากันตามตรงนะครับเราก็โตเป็นผู้ใหญ่กันแล้วนะ
อืม อืม
เราต้องทำใจนะว่าเราจะไปทำตัวแบบขี้อิจฉาใส่เด็กไม่ได้นะ
อืม
ว่าอิจฉาเขาเขายังเด็กเล็กๆเขาไม่รู้อะไรใช่ไหมครับเราโตแล้วครับคุณตั๊ก
อืม พูดดีไปเถอะแต่อย่ามาร้องขอเล่นนะจ๊ะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวจะไม่มีใครมาโอ๋นะ
อ๋อละละละผมโตแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องมาโอผม
เออ โอเค
ชีวิตผมไม่ต้องการใครมาโอ
งั้น ให้มันจริงเหรอวะโอเคงั้นเราไปชมของเด็กเล่นกันต่อค่ะในช่วงจับชีพจรค่ะ ช่วงจับชีพจร สนับสนุนโดย ชุดหุ้มเบาะรถยนต์ หรูหราเนียนเข้ารูป คุณภาพเหนือราคา ต้อง Master M ปัจจุบันไม่ว่าอะไรต่างก็พัฒนาให้ดีขึ้นทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะของใช้หรือว่าของกิน ไม่มีใครอยากอยู่กับที่ค่ะ ดูอย่างนวัตกรรมยานยนต์ที่รายการเรานำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมกันทุกอาทิตย์นะคะ แต่ละเจ้าเนี่ยเขาเรียกว่าไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียว ยี่ห้อนี้มี 7 เกียร์ อีกยี่ห้อหนึ่งก็ต้องมี 9 เกียร์ แต่ก็ใช่ว่านวัตกรรมยานยนต์นะคะจะมีแค่ในโลกของผู้ใหญ่อย่างเราเท่านั้น เพราะในโลกของเด็กเนี่ยเขาก็พัฒนาไปไกลแล้วเช่นกันค่ะ โลกของน้องๆหนูๆเนี่ยเขาได้เปลี่ยนไปแล้ว เมื่อ Nicholas Mee & Co dealer เก่าแก่ของ Aston Martin ประเทศอังกฤษ ได้เผยโฉม kid Car รถรุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งงานนี้นะคะเป็นการนำเอา Aston Martin DB รุ่นคลาสสิกมาย่อส่วนให้เข้ากับสรีระของเด็ก ตัวถังนั้นทำจากเหล็กค่ะ ส่วนวัสดุที่ใช้ตกแต่งนั้นก็ใกล้เคียงกับรถจริง ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยไม้ เบาะหุ้มหนังแท้ ตำแหน่งแผงแดชบอร์ด แล้วก็มาตรวัด รวมไปจนถึงระบบไฟแล้วก็แตรเนี่ยสามารถใช้งานได้จริงทุกอย่างค่ะ สำหรับเครื่องยนต์เป็นเบนซิน 4 จังหวะ ขนาด 110 ซีซี มีเกียร์มาให้ด้วยนะคะ เป็นเกียร์กึ่งอัตโนมัติ 3 จังหวะ ชุดแป้นเหยียบเนี่ยสามารถจะปรับระยะใกล้ไกลได้ ระบบกันสะเทือนเป็นแบบ coil over ความเร็วสูงสุดนะคะจากโรงงานเขาติดมาให้คือประมาณ 74 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เหมาะสำหรับเด็กตั้งแต่อายุ 10 ขวบขึ้นไปค่ะ ขนาดตัวถังนั้นยาว 2 เมตร 50 กว้างเมตร 30 นะคะ ส่วนราคาเห็นเล็กๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าราคาถ้าพ่อแม่ไม่รวยจริง อย่าคิดไปอยากได้ทีเดียวค่ะ เพราะว่าเริ่มต้นอยู่ที่ 16,500 ปอนด์หรือประมาณ 880,000 บาทเท่านั้นเอง และราคาก็จะสูงขึ้นไปอีกนะคะ ตามการตกแต่งแบบตามใจสั่ง สั่งได้ทั้งภายในภายนอก แบบเดียวกับรถจริงๆเลยล่ะค่ะ
โอ้อยากได้จริงๆด้วยนะคุณตั๊ก
เนี่ยบอกแล้ว
แต่ว่า ดูจากราคาแล้วเนี่ยนะครับอย่าเรียกว่าเป็นของเล่นเด็กเลยนะฮะ ผู้ใหญ่อย่างเรายังไม่มีปัญญาซื้อมาเล่นเลยเอาจริง
เรียกว่าราคาเท่ากับรถแบบ
ๆอืม
เก๋งขนาดกลางเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
ก็อย่างที่บอกว่าอันนี้มันไม่ใช่ของที่ถูกสร้างมาสำหรับเรานะคะเราก็ต้องปล่อยเขาไป เราควรจะไปไขว่คว้าหาสิ่งที่เขาสร้างมาสำหรับเราจะดีกว่า
แล้วในช่วงเปิดอกเนี่ยเขาสร้างสรรค์อะไรมาสำหรับเราไหมครับคุณตั๊ก
ก็พอจะเป็นไปได้นะคุณเติ้ล
หืม
สามารถจะเอื้อมถึงและจับต้องได้ค่ะ ไปชมกันนะคะว่าคันนี้จะจับต้องได้หรือเปล่าไปชมกันค่ะ ช่วงเปิดอก สนับสนุนโดย
นิสสันอเมร่าความสุขที่กว้างขึ้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับตั๊ก
วันนี้มาที่โชว์รูมใหญ่ของ BRG เลยนะคะ
ครับ
BRG นี่ถือว่าเป็นค่ายหนึ่งที่ได้รับความนิยมจากผู้ใช้รถเยอะทีเดียวนะคะ
ครับ
สอบถามนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้เป็นยังไงบ้างมีผลกระทบอะไรกับ BRG บ้างไหมคะ
ก็มีฮะคงเป็นเรื่องของ ความรู้สึกแล้วก็การจราจรนะครับ
ค่ะ
ที่มาลำบากนิดนึงนะครับแต่มันก็คลี่คลายแล้วนะครับ แล้วก็เป็นที่น่าแปลกใจว่าไม่ใช่เฉพาะขาย
ค่ะ
นะครับศูนย์ซ่อมก็รู้สึกว่าลูกค้าก็ชะลอการซ่อมไปนิดนึง
เบาบาง ค่ะ
บอกว่าอาจจะต้องขอรอนิดนึงดูเหตุการณ์อาจจะเป็นความรู้สึกอะครับแต่ผมว่า
ค่ะ
พอดีของเราเนี่ยก็ ถือว่าทำธุรกิจนี้มานานนะครับแล้วก็ปีนี้ก็เป็นปีที่เราครบ35 ปีนะฮะ
ค่ะ
ก็ยังเป็นที่เชื่อถือของลูกค้าอยู่ครับ นะฮะ
ถือว่าไม่มีปัญหาเรื่องพวกนี้
ไม่มีฮะผลกระทบก็คงไม่มากครับ ขาดทุนบ้างกำไรบ้างอะไรเงี้ยครับผม
โอเค
ครับยังอยู่ในความเชื่อถือของลูกค้าอยู่ครับ
ค่ะก็ 35 ปีถือว่านานพอสมควร
ครับ ก็ถือว่าเรามีประสบการณ์นะครับ
ค่ะ มาว่าถึงปี 57 กันบ้างดีกว่าปี 57 ปีนี้
ครับ
BRG มีรุ่นไหนส่งเข้ามาบ้างไหมคะ
สำหรับนำเข้าตอนนี้เราก็มีมาเซราติครับ
ค่ะ
รุ่นกิบรีที่เข้ามาทำตลาดนะครับแล้วก็มีรถบ้านนะครับจากประเทศอังกฤษครับ
ค่ะ
ครับ
ตัวรถบ้านให้พูดถึงเป็นรุ่นๆไปแล้วกันนะคะ
ครับ
ถามรถบ้านแล้วกันตอนนี้มันมีความพิเศษยังไงบ้างสำหรับตัวรถบ้าน
ก็ประกอบจากอังกฤษทั้งคันนะครับ สามารถขับไปได้เลยนะครับความยาวประมาณ6
ค่ะ
เมตรนะฮะมีที่อาบน้ำมีห้องน้ำมีเตียงนอนมีไมโครเวฟมีทีวี
ไม่มี
LED ครบหมดครับ
ภายในมันประมาณกี่ตารางเมตรอย่างเงี้ยค่ะ
ภายในก็
พื้นที่ใช้สอย
ประมาณเกือบ8 ตารางเมตรนะครับตัวรถยาว6 เมตรข้างหลังก็อยู่ประมาณ4
ค่ะ
เมตรครึ่งคูณประมาณเกือบ2 เมตรกว่าครับ ครับ
นอนได้กี่คนคะ
2 คนฮะและเด็กคนหนึ่งครับผม
นอนได้ อืม
แล้วเวลาไปจอดที่รีสอร์ทหรือที่ไหนเราก็ใช้ไฟบ้านเลยครับเราจะมีแอร์อีกตัวหนึ่งต่างหากครับ
ค่ะ
ครับ
เสียบไฟบ้านได้เลย
เสียบไฟบ้านได้เลยแล้วน้ำใช้นี่ถ้าเป็นน้ำอาบนี่เราก็ drain ทิ้งได้เลยครับแต่ถ้าเป็นน้ำในห้องสุขาเนี่ยเราก็สามารถจะมีเคมีแล้วก็เททิ้งได้เหมือนกันครับ
อืมค่ะ
ครับผม
สะดวกสบายนะคะ
สะดวกสบายครับ
ประมาณสักเท่าไหร่คะ
ราคาก็ตอนแรกนี่เราตั้งอยู่ที่399ครับ
ค่ะ
แต่ช่วงเปิดตัวเราลดให้ 300,000 ครับ
อืม
ครับเหลือ3699ครับ
มาถึงตัว Maserati Ghibli บ้าง
ครับ
ตัวนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นเครื่อง 3,000 ดีเซลก็ปกติมาเซราติจะเป็นรถที่แพงฮะ14 ล้าน 12 ล้านแต่รุ่นนี้จะย่อมลงมานิดหนึ่งครับ
ค่ะ
เราก็เปิดราคาที่699นะครับแล้วถ้าเกิดช่วงนี้ใครซื้อเราก็คิดแค่6 ล้าน 6ครับ
โอ้
ครับผม6 ล้าน 6ครับผม
6 ล้านมีเงิน6 ล้านนิดๆซื้อ Maserati ได้แล้ว
ได้เลยครับผม
ค่ะนอกจาก 2รุ่นนี้แล้วยังมีตัวอื่นอีกเห็นบอกมี
ครับ
Harrier ด้วย
ตอนนี้ที่ทำตลาดไปแล้วสำหรับปีนี้ก็ที่นิยมมากก็คือเป็น Toyota Harrier ครับ
ค่ะ
ราคาก็จะย่อมเยาฮะอยู่ที่ 2,809,000 แล้วต่อไปก็จะมีประมาณเดือน
อืม
4 ก็จะเริ่มมีมินิ
ค่ะ
ตัวแฮชแบ็กตัวแรกนะครับเปลี่ยนโฉมเข้ามาฮะ แล้วก็มี Porsche Macan
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นน้องของ Cayenne นะครับเป็นรถ 4 wheel ครับ
ค่ะ
เครื่องดีเซล 3,000 ฮะ
เมื่อกี้เห็นมี
ครับ
Crown ด้วย
Toyota Crown ก็มีครับเป็นรุ่นไฮบริดที่เรานำเข้ามาเปิดตลาดครับ
ค่ะ มีเขาเรียกว่ามีแบบหลากหลายนะคะ
หลากหลายครับ
ทั้งแบบสปอร์ต SUV
ครับ
MPV อะไรมีครบหมดเลยนะคะ
ครับ
น่าสนใจนะคะ
ครับแล้วในเครือเราจริงๆก็ยังเป็น dealer ของLand Rover ครับปีนี้เราก็มีเอาตัว Range Sport ตัวใหม่เข้ามานะครับแล้วก็มี
ค่ะ
XJ นะฮะ XJL ตัวเครื่อง2ลิตรนะครับ
ค่ะ
ราคาจะย่อมเยาครับอยู่ประมาณ5 ล้าน 9ครับ
คือมา BRG ปุ๊บแล้วจะได้เห็นตัว Land Rover ด้วย
อันนั้นเราจะแยกโชว์รูมแต่อยู่ด้วยกันแยกครับ
จะแบบว่าอยู่คู่กันอย่างนี้ไหมคะ
ครับเราใช้ชื่อ GB Automobile ครับ ที่เป็น
GB Automobile
RGB ก็คือ Great Britain นะครับ
ค่ะก็คือเป็น
ครับผม
dealer ของทาง Land Rover เลยโดยเฉพาะ
ครับ ครับ
มันจะคู่กันไหมคะถ้ามา BRG ปุ๊บแล้วจะมีตัวนี้อยู่ข้างๆด้วยไหมคะหรือว่าแล้วแต่
อันนั้นเราจะหาก็ที่ศรีนครินทร์และที่รัชโยธินจะมีครับ
จะอยู่คู่กัน
หาจะอยู่คู่กันครับ
ถ้างั้นถามถึงโชว์รูมนิดนึงตอนนี้ถ้าพูดถึงของ BRG ก่อนตอนนี้มีกี่สาขาแล้ว
เราจะมีรามคำแหงรัชโยธินศรีนครินทร์ภูเก็ตครับตอนนี้ครับครับผม
ค่ะ แล้วสำหรับของตัว Great Britain มีกี่สาขา
ตัว GB เราจะมีที่รัชโยธินกับที่ศรีนครินทร์ครับ
สองสาขา
ครับผมครับ
ศูนย์บริการเป็นยังไงบ้างสำหรับคนที่จะเข้ามาใช้บริการของ BRG
ครับศูนย์บริการก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าไว้วางใจนะครับและสบายใจก็มีทั้งเครื่องยนต์และสีครับเรามีทุกแห่งเลยครับทั้ง
ค่ะ
รามคำแหงรัชโยธินศรีนครินทร์ภูเก็ตครับ
ค่ะสมมติว่าถ้าตั๊กไม่ได้ซื้อรถที่ BRG นะแต่ว่ามีปัญหาสามารถเข้ามาซ่อมได้ที่ BRG ด้วยไหม
ได้ครับสามารถเข้ามาได้เลยเรายินดีครับผม
ไม่มีปัญหานะ
ไม่มีครับผมครับ
<laughs> ซ่อมทั้งสีซ่อมทั้งตัวถังคือซ่อมรับหมดทุกสิ่งอย่าง
ครับ สีเครื่องซ่อมเบาะเปลี่ยนกระจกแอร์รั่วอะไรเงี้ยทั้งหมดเลยครับที่เกี่ยวกับรถยนต์นะครับ
ค่ะ ความชำนาญของศูนย์บริการช่างที่เข้ามาเป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าตอนนี้ได้รับการแข่งขันสูงเหมือนกันแต่ละศูนย์บริการ
ก็ เราก็มีช่างจากเมืองนอกเข้ามา train นะครับ
ค่ะ
แล้วจากบริษัทแม่ที่เราซื้อสี นะครับครับ
ก็คือครบวงจรสำหรับ BRG อืม
ครบวงจรนะ เฉพาะเครื่องยนต์เราก็ทำมากับสีนี่ประมาณสักเกือบ28 ปีอะครับ ฮะ28 ปีแล้วที่เราทำมาครับ
ค่ะเชื่อถือได้นะคะ
ครับ ฮะ
รับรองไม่มีปัญหาแน่นอน
ครับผม
<laughs> ไว้ใจได้นะคะ แล้วก็ฝากโชว์รูมของ
ครับ
GB ด้วยนะคะ
ครับผม
ตัวใหม่ของ BRG แล้วก็
ครับ
GB ขอบคุณคุณสมศักดิ์เลยค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ